สวัสดีครับสวนไผ่แทนคุณนะครับผม วันนี้นะครับผมก็อยู่กับ กอไผ่นะครับตอนอันนี้จะเป็นไผ่ตงหม้อสีดำนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับวันนี้ก็ปล่อยทั้งวันนะครับผมก็เลยถือโอกาสนะครับช่วงนี้ฝนฝนหยุดแล้วนะครับก็เลย จะมา ตอนกิ่งนะครับตัวไผ่ตงหม้อสีดำนะครับเจ้า Black Asper นี่นะครับผมก็ โดยไผ่ตรงนี้นะครับผมปลูกมายังไม่ถึงปีดีนะครับผมก็ มีการเตรียมกิ่งนะครับไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็มีการ จัดการเตรียมกิ่งทั้งหมดนะครับตั้งแต่ตอนที่เกิดลำขึ้นมานะครับเกิดหน่อออกเป็นลำนะครับแล้วก็มีการ ตัดที่ปลายยอดนะครับเพื่อทำการเตรียมกิ่งให้เขา แทงแทงกิ่งแขนงออกด้านข้างนะครับเพื่อเตรียมความเหมาะสมความสมบูรณ์ให้กับกิ่งนะครับเป็นการเลี้ยงกิ่ง แล้วก็จะทำการ ตอนเพื่อขยายพันธุ์นะครับผมเนื่องจากว่า ไผ่ตงหม้อสีดำเนี่ยผมมีอยู่แค่สองกอนะครับผมกอเล็กๆนะครับผมก็อาจจะดูยังไม่ไม่ได้เป็นไผ่ตงหม้อที่ดูลำใหญ่มากนะครับแต่ด้วยข้อจำกัดนะครับก็คือหนึ่งกิ่งพันธุ์ค่อนข้างหายากแล้วก็มีราคาสูงนะครับผมก็เลยจะทำการตอนกิ่งเอาไว้ขยายแล้วก็ ขยายในสวนแล้วก็แบ่งปันให้กับ เพื่อนๆในกลุ่มไผ่ที่ชื่นชอบเหมือนกันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ พามาดูนะครับว่าการเตรียมกิ่งเนี่ยเตรียมยังไงนะครับผมแล้วก็ การใช้วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับผมการตอนกิ่งเนาะหลายคนก็จะเคยตอนกิ่ง ไผ่มาหลายชนิดแล้วแหละนะครับผมแต่ว่าก็สำหรับใครที่อาจจะยังไม่ไม่เคยทำนะครับก็จะแนะนำนะครับผมก็อุปกรณ์ก็มีแค่ ขุยมะพร้าวนะครับแช่น้ำค้างคืนหรือเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้นะครับให้มีความชุ่มแล้วก็เปียก นะครับผมแล้วก็มีผมใช้เชือกฟางนะครับใส่ตุ่มไว้อย่างนี้นะครับผมก็จะมีทำสแปร์หรือว่าสำรองไว้เรื่อยๆนะครับเอาไว้ตอนต้นไม้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาดูการเตรียมกิ่ง นะครับว่า ลักษณะที่เราจะตอนให้เหมาะสมนี่มียังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน
สำหรับไผ่ตงหม้อนะครับก็ที่จะทำการตอนกิ่งนี้นะครับผม ดูจากลักษณะนะครับผม ลำนะครับ อันนี้ปลูกยังไม่ถึงปีนะครับผมประมาณ ลงดินน่าจะประมาณสัก หกถึงเจ็ด เดือนนะครับ ก็อยู่พื้นที่หลังบ้านนะครับก็ระบบน้ำก็ดีหน่อยนะครับผมค่อนข้างโตเร็วนะครับผมสังเกตจากลักษณะลำนะครับผม มีความ ดำนะครับ สลับเขียวนิดๆนะครับในช่วงที่ยัง อายุลำยังน้อยอยู่นะครับผมซึ่งเป็นลักษณะที่สวยทีเดียวนะครับผม ก็สายพันธุ์แหล่งที่มาของไผ่กอนี้นะครับก็เป็น ตัว Black Asper HI-TAM นะครับที่ เพาะเนื้อเยื่อนะครับจากแลบอินโดนีเซียนะครับ คัดเลือกจากต้นแม่ที่ เพาะจากเมล็ดนะครับผมแล้วก็คัดสายพันธุ์แล้วนะครับผมทางผู้นำเข้าแจ้งข้อมูลไว้เบื้องต้นแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าผมมีการเตรียมกิ่งยังไงบ้างนะครับผม ดูลักษณะลำนี้ก่อนนะครับ โอเค เพื่อเป็นการ ให้นึกภาพออกนะครับก็จะเห็นว่า ลำเนี้ยลำเป้าหมายเนี่ยครับ ที่เราจะทำการตอนเนี่ยครับก็คือลำนี้ที่ผมเขย่าอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นตอนที่ช่วงที่เขามีการ แทงเป็น ลำขึ้นมาได้เป็นหน่อขึ้นมานะครับแล้วก็กลายเป็นลำนะครับ อพอลำก็สูงได้ประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนะครับเอ้ย พอหน่อเขาบินขึ้นที่สองที่สามเมตรนะครับผม ผมก็จะทำการนะครับ ตัดที่ปลายยอดนะครับ ในระดับนี้นะครับผม ผมจะตัดที่ปลายยอดนะครับ ก็คือ ยอดยอดของของหน่อที่บินขึ้นมานะครับตรงนี้ให้สั้นกุดเลยนะครับเพื่ออะไรนะครับผมผมก็จะเป็นการเพื่อการเตรียมกิ่งให้ ตัว ลำไผ่นะครับเขา ไม่สร้างความสูงละแต่เขาจะมีการสร้างกิ่งแขนง นะครับออกมาแทนนะครับผม ซึ่งก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่า กิ่งนี้ก็ได้มา ประมาณสักหกเจ็ดกิ่งนะครับผมซึ่ง ถ้าตอนติดทั้งหมดนี่ก็ เป็นมูลค่าทางจิตใจของผมที่สูงอยู่พอสมควรนะครับผม ทีเนี้ยมาอยู่ที่การเลือกลักษณะของกิ่งบ้างละนะครับผม ก็เอาง่ายๆนะครับ จะให้ดูกิ่งนี้นะครับผม ผมมีการเตรียมกิ่งไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ ก็คือผมทำการลอกนะครับ อลอกกิ่ง เขาเรียกอะไรอะ ลอกกาบหุ้มนะครับกาบหุ้ม กาบหุ้ม กิ่งตรงนี้ครับ ก็คือลอกให้หมดเลยนะครับผม เพื่อว่าเพราะว่าอะไรเพื่อที่จะให้เขาเปิดตาให้ทั้งหมดนะครับ เปิดตาลากนะครับผม นะครับกิ่งหนึ่ง นะครับ ดูความสวยความดำ ชัดๆกันเลยนะครับ ก็หลังจากที่ตอนนี้มันก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ กิ่งที่ผมเตรียมไว้นะครับผม ก็ พอประมาณนะครับไม่อ่อนหรือว่าไม่แก่เกินไปนะครับผม ผมก็จะทำการห่อหุ้ม ตอนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจากตรงนี้ครับผมก็จะทำการกิ่งมันจะยาวไปใช่ไหมครับ ผมก็จะทำการตัดตัดยอดออกนะครับ เพื่อให้เขา มีขนาดความยาวที่พอเหมาะแล้วก็ เอาไว้ให้เขาสร้างระบบรากให้ดีนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการ หุ้มตุ้มตอนกันนะครับผม
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับผมที่การตุ้มตอนนะครับผมก็จะสาธิตนะครับการ ห่อตุ้มนะครับของไผ่ตงหม้อนะครับก็คือจะใช้กิ่งนี้นะครับในการสาธิตนะครับผม ก็สังเกตว่าเขาจะมีลักษณะนะครับก็คือมี ตุ่มรากนะครับ ก็เป็นกระจุกกระจุกอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการนะครับเตรียมอุปกรณ์ของผมก็คือ เชือกฟางกับตุ้มที่ผมบอกไปแล้วนะครับผมใช้มือเลยนะครับ ในการ แกะนะครับแล้วก็ บีบ ให้น้ำ ให้พอหมาดนะครับผม จากนั้นนะครับผมอันนี้ง่ายๆเลยนะครับหลายๆคนที่ไม่เคยทำก็ทำให้เป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการห่อหุ้ม เข้าไปอย่างนี้ด้วยลักษณะนี้อันนี้สามารถหมุน หมุนให้ได้มุมของคนที่ทำได้เลยนะครับว่าจะยังไง นะครับผม จากนั้นผมก็จะใช้เชือกฟางนะครับสอดรับเข้ามาอย่างนี้ ช่วงนี้หุ้มบ่อยนะครับก็ จะ ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ เอ้าอี square root เอาใหม่ นี่ผมไม่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากหรืออะไรเลยนะครับผมก็ แช่ปกติถ้ามีก็ใส่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ใส่นะครับวันนี้ผมไม่ได้เตรียมมา ขอแค่ให้ตุ้มแน่นก็พอนะครับไม่ไม่ได้ ซีเรียสว่าต้องสวยนะครับขอให้ตุ้มแน่นไม่ขยับ เพื่อที่จะให้ระบบรากเขาเดิน นะครับผมมัดประมาณรอบสองรอบอันนี้แล้วแต่ความถนัดของใครนะบางคนก็ ไม่ถนัดเชือกฟางก็จะใช้ตัว cable tie นะครับนะครับ แค่นี้ขอให้ไม่รูดพอ นะครับลักษณะการหุ้มไม่ยากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหุ้มให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็กิ่งใกล้ๆกันนี่แหละ นะครับเผื่อหลายท่านนะครับยังจะไม่ไม่เคยทำนะครับ เพราะว่าไผ่ตงหม้อสีดำนี่ก็ เพื่อนๆในกลุ่มที่รู้จักกันก็ บางท่านก็ยังไม่มีนะครับผมก็มี จองขอแบ่งไว้บ้างแล้วนะครับผม เมื่อวานก็มีพี่ ท่านหนึ่งมาเยี่ยมที่สวนหลังบ้านนี่ก็ จองไว้ที่สามกิ่งนะครับแต่ผมก็ยังเพิ่งหุ้มไปไม่นานนะครับที่ที่เห็นหุ้มก่อนหน้าเนี่ยครับ แต่ว่ายังยังไม่ได้ คือรากยังไม่ได้เดินนะครับก็ นี่ สำหรับไผ่ตงหม้อนี่นะครับลักษณะการ ที่เรา จะนำไปใช้งานใช่ไหมครับไผ่ตงหม้อนี่ก็เป็นไผ่ใช้ลำลำค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ด้วยลักษณะเอกลักษณ์ของเขาที่เป็น ไผ่ลำสีดำนะครับผม ช่วงตอนแก่นี่ก็คือ สีจะดำชัดเจนมากนะครับค่อนข้างสวยนะครับผมเพิ่งไปเห็นกอแม่ใหญ่ๆจริงๆเลยนะครับที่ สวนไผ่นานาพันธุ์ของพี่วิกรมมานะครับอันนั้นยิ่ง สะกดให้ต้องผมอะต้อง ต้องรีบปลูกแล้วก็รีบขยายพันธุ์เพราะว่า อ่า มันสวยจริงๆนะครับแล้วก็น่าจะคุ้มค่า กับกับคนที่เสาะแสวงหาไปปลูกนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผม ส่วนการนำไปใช้งานนะครับผมว่า เหมาะกับการนำไป ทำงานตกแต่งพวกภายในนะครับแล้วก็ ทำงานพรีเมียมนะครับอื่นๆนะครับผมเพราะว่าลำก็สวยจริงๆครับลำสีดำคลับนะครับ ก็ ไม่มีความวาวมากแต่ว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ นะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าใครที่ชอบ สายดำนี่ ห้ามพลาดนะครับผม สำหรับการตอนกิ่งนะครับผมจะไม่ได้ใช้ มีดหรือว่าเลื่อยนะครับในการฉลุ หรือว่าทำให้กิ่งเขาเป็นแผลนะครับผมเพราะว่า ผมลองมาหลายชนิดและก็ ในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับไม่ต้องคว้านกิ่งอะไร ไม่ต้องสับนะครับเขารากเขาจะเดินของเขาตามธรรมชาติครับยิ่งช่วงนี้ ฝนมาเยอะนะครับผม ไผ่ตงหม้อนะครับผมเป็นไผ่ใช้ลำขนาดใหญ่นะครับหน่อรับประทานได้นะครับผมแต่ว่าสำหรับไผ่ตงหม้อสีดำ ชุดนี้ของผมนะครับหน่อน่าจะไม่มี แม่จะไม่กล้าชิมนะครับผมเพราะว่าด้วยมูลค่าที่สูงนะครับผม ก็ สูงในที่นี้สำหรับผมไม่ไม่ได้แบบราคาแพงนะครับผมแต่ว่าแบบด้วยคือมันไม่ใช่ราคาตลาดอะเนาะไม่ใช่ราคาร้อยสองร้อย ก็ ต้องดูแลกันไปนะครับผม เมื่อวานมีคนแอบกระซิบถามอยู่ว่าเท่าไหร่ นะครับอันนี้คนที่เขาชอบไผ่ตงหม้อเขาจะรู้กันนะครับ ตอนตั้งแต่ยังเล็กเนี่ยนะครับ เนี่ยเพลินๆดีนะครับทำไม่ยากเลยนะครับ แป๊บเดียวผมได้สี่ตุ้มละ ทั้งหมดมันมีเจ็ดตุ้มนะครับกิ่งนี้ผมก็น่าจะห่อให้เสร็จนะครับ ดูดูดูความดำนะครับ ดำสลับเขียว นะครับ เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะขอสรุปนะครับ เรื่องของไผ่ตงหม้อนะครับสีดำเจ้า Dendrocalamus Asper Black นะครับ HI-TAM นะครับให้ฟังว่า ข้อดีของเขามียังไงบ้างนะครับผม โดยธรรมชาตินะครับของไผ่ตงหม้อเนี่ย เขาจะมีความ ลักษณะลำเขาเขาเป็นไผ่ใช้งานที่ลำขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็การเจริญเติบโตนะครับก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับกว่าที่เขาจะมี กอนะครับที่เป็นกอที่ขนาดที่ใหญ่ คิดง่ายๆเส้นผ่าศูนย์กลางสักประมาณสี่เมตร สี่ถึงห้า เมตรนะครับผม ลำลักษณะลำนะครับก็คิดว่า ลำจะค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าเขาต้องใช้เวลานะครับในการปลูกมากกว่า ห้าถึงหก ปีนะครับผมกว่าที่เขาจะสร้างกอแล้วก็ฟอร์มกอได้ ได้ใหญ่แล้วก็มีมีลำใหญ่แล้วก็มีจำนวนที่เยอะนะครับในหนึ่งกอเพราะฉะนั้นนะครับผมในการสร้างนำไผ่ตรงหม้อนะครับไปสร้างมูลค่าเนี่ยก็คือ ลำเขาค่อนข้างที่จะมีราคาที่จะสูงกว่าท้องตลาดอยู่แล้วนะครับถ้าเปรียบกับไผ่ชนิดอื่นๆนะครับผม ต่างกันเอ้ยสักทีครับกลับมาที่ไผ่ตรงหม้อสีดำกันบ้างนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าด้วยลักษณะพิเศษของไผ่ตรงหม้อสีดำก็คือลำเขาจะไม่ได้เป็นสีเขียวธรรมดานะครับลำเขาจะเป็นสี ดำนะครับดำดำสนิทนะครับผมช่วงที่เขามีอายุพร้อมใช้งานนะครับผมซึ่ง เสน่ห์ของเขาเนี่ยก็คือเป็น สีดำนะครับที่เป็นเสน่ห์ของไผ่ชนิดนี้นะครับผมถามว่าการนำไปใช้งานนะครับผมถ้าเราจะตัดนะครับไผ่ตรงหม้อลำสวยเนี่ย มาเป็น ทำเป็นอะไรอะไม้ตะเกียบหรือว่าเป็นเสาบ้านอะไรเงี้ยมันก็จะดู ดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่เนื่องจากว่ามูลค่าของ คุณสมบัติของ ลำไผ่ตรงหม้อสีดำเนี่ยมันมัน มีความเหมาะสมที่จะไป นำไปผลิตนะครับเป็นงานพรีเมียมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ง่ายใกล้ตัวก็ได้ถ้าสมมติว่าเราจะนำไปทำพวกเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ นะครับเฟอร์นิเจอร์นั้นก็คือจะเป็นงานพรีเมียมละนะครับจะจะไม่ได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ราคาอยู่ที่ หลักพันละนะครับเพราะเนื่องจากว่าความพิเศษของไผ่สีดำนี่แหละนะครับทำให้ มูลค่านะครับที่นำวัตถุดิบเหล่านี้ ไปทำแล้วก็จะเกิดมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมอันนี้ คนปลูกไผ่หรือว่าคนที่เขาแปรรูปพวกนี้เขาจะรู้ดีว่าวัสดุเหล่านี้เป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ หายากด้วยแล้วก็ราคาที่ค่อนข้างจะสูงด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าใครที่ยังไม่มีสายพันธุ์นี้ก็ถ้ามีโอกาสหรือว่ามีกำลังซื้อช่วงนี้มันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็หาหามาปลูกทิ้งๆไว้นะครับผมอนาคตข้างหน้านะครับ เราก็จะมีไผ่ สีดำนะครับไผ่ตรงหม้อลำสีดำนะครับผม Black Asper นะครับสวยๆนะครับไว้นั่งจิบกาแฟแล้วก็แลดูให้เพลินนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็คุยกันเบาๆนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องไผ่ตรงหม้อสีดำเพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มปลูกไม่นานก็มีกอที่เห็นนี่แหละครับ แต่ว่าผมอยากจะ ให้รู้ว่าวัตถุประสงค์ที่ผมปลูกนะเพราะผมมีความหลงเสน่ห์ในสีดำคลับของไผ่ตงหม้อสีดำจริงๆนะครับผมก็วันนี้ โอกาสดีเพราะว่าทำงานอย่างอื่นไม่ได้เพราะฝนตกปล่อยๆนี่ก็เริ่มไปปล่อยมาอีกแล้วนะครับผมก็เลยถือโอกาสมา ตอนนะครับกิ่งพันธุ์ไผ่ตงหม้อสีดำนะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยติดตามนะครับผมก็วันนี้น่าจะได้ประมาณสักสิบ สิบกว่าตุ้มประมาณไม่เกินสิบห้าตุ้มนะครับสำหรับกอเล็กๆนี้นะครับผมแล้วก็อีกกอหนึ่งด้านหลัง ก็ ไว้สัก สองสาม อาทิตย์ มาติดตามผลงานกันนะครับว่าการหุ้มตุ้มตอนนะครับ ตอนไผ่อะ ไผ่ตงหม้อสีดำของผมเนี่ย จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับฝีมือจะโอเคไหมนะครับสำหรับการที่ตอนกิ่งนะครับผมก็เอาไว้มาดูกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้คลิปตอนไผ่ ตงหม้อสีดำก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนหรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ที่ช่วยดูจนจบคลิปแล้วก็ติดตามสวนไผ่แทนคุณเสมอมานะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ